โอ้เออเช็คยังนะเช็คยัง โอเคโอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมฟิล์มที่มีครั้งนะครับกับเกม Minecraft นะครับ เอ่อ Minecraft ศูนย์จุดสิบห้าจุด Minecraft Pocket Edition นะครับนะก็อยู่ในเวอร์ชันศูนย์จุด สิบ นะครับนะ อันนี้ไม่รู้เลยนะถ้าพูดสะดุดสะดัดสะเด็ดสะเด็ดอะไรก็ขออภัยด้วยนะฮะช่วงนี้ไม่ค่อยทำคลิปนะเพราะว่าไม่มีเวลานะครับโดนใช้บ่อยมากนะครับช่างมิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาชมคลิปกันเลยนะครับไปไปไปดูกันดีกว่า ไม่อยากรอ โอเคครับก็ อันนี้คือลาเป็นโนนะที่เราสร้างกันไว้ ได้ไปต่อเติมมาสักแป๊บนะ อันนี้ผมลง texture pack นะเนี่ย ถ้าไม่ลง texture pack ดาบมันน่ารักขนาดนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะเดี๋ยวขอปิด texture pack ขอปิด texture pack ก่อนแป๊บนึง ปิด texture pack กดนี่ออกก่อน โอเค ปิด texture pack ออกนะฮะ เอ่อ ช่างแม่งครับอันนี้แม่ของน้องนะครับ โอเค เข้ามาที่นี้นะครับจะปิด texture pack texture pack texture pack นะปิดได้หมด นี่แล้วก็เข้ามาที่นี้ ใส่ texture pack แสงนวลเงา เป็นคนธรรมดาไม่ได้ยาวว่าแสง อย่าติดลิขสิทธิ์เอาอันนี้ไปด้วยโอเค texture pack อันนี้แหละ แจ่มแมวสุดยอดตลิ่งชันตลิ่งแมวเลยนะ เข้ามาเลย ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะพูดดังไม่ได้นะครับผม พูดดังไม่ได้พูดดังไม่ได้จริงๆนะครับผมอ่าพูดดังไม่ได้จริงๆนะฮะก็ Jingle bell jingle bell jingle all the way นะครับโอเคสามสองคือ นะครับก็โอเคมาแล้ว มาแล้ว นี่แสงนวลงาม เป็นคนธรรมดา เป็นอย่างนี้มันจะดูแบบสวยนะผมปรับเป็นตอนคืนน่าจะสวยยิ่งกว่าเดิมนะเพราะว่าเงาก็ไม่มีครับแต่ว่าถ้าน้ำมาอย่างนี้จะสวยขึ้นนี่ครับ มีเงาด้วยครับแต่เงาตัวเราไม่มี ดูเงาน้ำดิ สีแม่งโคตรแจ่มเลย อ่ะเดี๋ยวจะแบบนี้ผมชอบนะผมก็ใช้อันนี้ไปเลยมันจะสีเขียวๆนะครับ ก็ ผมโหลดเทคแพ็คไม่เต็มตัวนะครับนั่นคือท้องฟ้านะไม่ใช่น้ำลอยได้นะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตเราลองไปเทียบกับตอนตอนตอนเช้ากับตอนกลางคืนตอนเช้าแม่จะสีแบบสวย และสวยแบบมากๆนะครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาทำม็อบเป็นเสร็จเลยดีกว่านะ สิ่งที่เราขาดไปก็คือ ก็ หน่อยละนิดเดียวนะไม่มีอะไรมากก็ เออนั่นแหละ ขาดนิดเดียวนะ อืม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  เดี๋ยวกดตรงนี้ออกก่อน โอเค นอนนอนนอน เอาตรงนี้ อ่าเรียบร้อย กดเข้าทำไมวะต้องการแปดอันแปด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  เลยแล้วแปดโอเค แปดอันแล้วก็ก็ ก็อะไรอีกนะ เอออันนี้อันนี้ อึ๊บ โอเคเดี๋ยวขาดของอีกของหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามันหายากมากเนี่ยเล็บโอเคนะครับจะพูดแบบบลึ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 บ ใน part ก่อน ใน part ก่อนๆนะครับก็จะขอนะ จะสร้างไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ อ่าสร้าง สร้างอะไรนะ สร้างอะไรนะ ไม่ใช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 ่ สร้างเป็นเครื่องผลิตหินอัตโนมัติอ่า นะฮะ ไม่ได้ลืมไม่ได้ลืม ความจำดีงงงิงมุงมิงสลึกกึกกังนะครับนี่ ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ก็หาขนแกะมาก็ ไซโยนาระนะ ไม่รู้ ช่วงนี้ไม่สบายนะครับไม่ สบาย ช่วงนี้สบายมากไม่ต้องห่วงค่ะ สวัสดีค่ะ ทำเสียงนี้นะมันต่อมันยังไงอ่ะ มันดู story story mode อ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ไม่สบายอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ใช่ อย่างนี้ตุ๊ดเกิน สวัสดีครับวันนี้ผมไม่สบายงั้นก็ยังไงดูเก๋ๆกักๆไงไม่รู้โอเคซ้ำ ซ้ำ ซ้ำซีเดียไหน นะ โอเคครับตอนรับเราก็เสร็จไปเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้โอเคนะฮะใน ไม่ใช่แหละ วิคิวฮารุเฮ อ่าบะเพลงพี่ทำไอพี่ทำ พี เอ พี ให้ดูหน่อย ไม่ครับ เฮ้ยเอ๊ะใบไม้อะไรอ่ะอ๋อนับถือ แต่เงาตัวเองไม่มีเสียดายนิดนึง พี เอ พี อืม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  พี เอ พี ท่านผู้ชมครับสังเกตที่น้ำดีๆครับผมอยู่นิ่งมันแบบสวยนะครับ ผมก็จับตะระตะเตะตะเตะ พวกหญ้าอะไรอย่างนี้ก็ไม่เป็นนะผิวไหวสลับกับกูสิเกียนะครับ ไปอย่างนั้นอยู่แล้วนะ เดี๋ยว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  โอเคยื่นออกมาหนึ่งอัน แค่นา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 เอ็นนึงก็มานะเพียงไหน จับลมหนาวนั้นก็มา สลับปิดตัวมันนี่สลับแต่ฉันมันไม่เข้าใจ นั้นนั้นทำไมไม่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย นี่เนี่ยอันน่ะอันชะเชื่อไปเชื่อไปเชื่อมามา โย โอเค พี่คนที่ชื่อตาคือใครเหรอช่างมีนะครับไม่ต้องห่วง เอ้ย นะครับ คาวาอี้มากตอนนี้ นี่นี่คือคุณต้าสร้างไว้นะครับฝีมือเขาเลย นะอันนี้มหาวัวชนมหาวัวนะครับก็ชนมหาวัวมหาวัวนะครับก็ได้ไปกับอีกฝูงชนชนกับมหาวัวนะแล้วก็มหาวัวมหาวัว พูดซ้ำใหม่วะ เออ แล้วก็ชนมหาวัวมหาวัวแล้วก็มาชนวัวอีกทีแล้วก็วัวกระเด็นปลิวว่อนไปนู่นนะครับ อันนี้มาเน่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 น่ารักน่ารัก งงเก่งงงเก่งโอเคไปแล้วหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า เจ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 แน่นอนคนนี้แน่นอนได้งานแน่นอนมามามาพักผ่อน โอ้แม่จีวอน เนี่ยแมปไปข้างนอกนี่ผมเปิดไม่ได้ผมไปไม่ได้นะ มันไม่จะสุดขอบแมปแล้วเหรอ โอ้แม่จีวอนมามามาพักผ่อน ผมจะสุดขอบแมปแล้วนะครับสุดขอบแมปไม่ได้แมปนะแมปรอบที่สี่ห้าหกแมปยิงประตูไม่เข้าก็โทษโค้ดอย่างเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาที่พื้นที่สร้างอ่า เอ่อมันเขาเรียกว่าอะไร เครื่องฟาร์มหินนะครับอ่าตรงนี้เลยไหม อยู่ไปสมัยมันเมืองล้านคำ เอาขึ้นนะครับ แนวนิ่งขึ้นความสูง เจ็ดสิบ ตัน กลวงเอ่อปิดนะครับ สวิต เขาบินสเปซ ก่อนที่จะสร้าง กำแพง ที่พวกเรา ได้สร้างกันมา หนึ่งวัน หนึ่งวันมาเพียงใด ส่องลมในเจอนั้นว่ามัน จะหนักเหมือนเดิม อีกครั้งอย่างนั้นจะทนไม่ไหวมาจะไม่มีฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไป มันมาจะไม่มองหา มีสองลำลอยในไฟมองหนทาง ฟ้าคำจะมืดมัว ยอดน้ำจะพอตัว ลงเงา ชาวฟ้า ขอไม่พูดเลยสักแป๊บนึง เออ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว กันเป็นกำแพงกั้นมากันตั้งแต่ตรงนี้นะ แป๊บนึงนะมูสเวนมูสเวนมูสเวน ลงไปทำข้างล่างลงไปทำข้างล่างอ๋อนอน อึส อึส อ่าทำตรงนี้ไม่จะไปทางโน้นนะโอเค โอเคโอเคโอเค ทำตรงนี้อัคร อิสริอิสอิส อาริงอิงอิงอาริง อย่าติดนะอย่าติดนะ อย่าติดนะ อึ โอ้โหผิดเลยโอ้ my god ทำไมนะได้หมด อาริงเองเองอาริง อิชอันเนาะ อันเนาะ อืมอาอา อา สวัสดีพี่ตูน ส่วนหนูอยู่นี่ว้าย สร้างอะไรเนี่ยเอ๊ะ สร้างกำแพงกันนะผม งงเลยแมป อุ้ยอุ้ยอุ้ยติด อือ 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 อี อีมันจะชนมหาลัยวัวชนปะวะ ช่างแม่งนะครับเดี๋ยวปรับไปในนี้ก่อนนะ โอเคครับปิดก่อน นาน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  โอเคครับเดี๋ยว จุดนี้เราทำเองนะครับ ความกว้างแค่ประมาณเอ่อหนึ่งสองสามสี่ สี่บล็อก ความความกว้าง อันนี้เป็นความยาว อืมอ่าอ่าอ่า สวัสดีด้วย ความสูงเจ็ด เจ็ด เจ็ดอ่า อย่าอย่าให้กูผิดใจนะ ไปแล้ว เออ โอเคสามสองตุบ อือ ติด อือ เขียบโคตรถูกใจครับระวังจะติดใจนะฮะ ว้า สูงเจ็ดเด้อ อ๋อความกว้างสี่บล็อกกูลืมไปกูหันหน้าไปทาง คนน่าเสียใจ Oh my god ปิดอย่างเร็วครับ ทำเองนะตรงนี้ โอเค ดูก่อน อ่าฮะ โอเคครับก็คลิปเราก็ขอจบไว้วันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวกดกดแชร์กดกดสับตะไคร้กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ